ถึงเวลา Ready ส่งต่อพลังบวก เพื่อทุกบทบาท ดื่ม Ready พร้อมให้ทุกวันไปสุด Ready ถึง Lady
เรื่องของขยะขยะนะฮะก็หลายคนก็บอกโอ้สงกรานต์ที่ผ่านมานี่ขยะมันมากมายมหาศาลขนาดไหนตามตัวเลขนี่เห็นบอกเท่าไหร่ร้อยสี่สิบเอ็ดตันนะ
ครับก็ต่อวันเนี่ยกรุงเทพมหานครต้องบริหารจัดการขยะนี่หลัก เขาบอก เก้าพัน ตันต่อวันนะ
โอ้ฮะฮะ
นะฮะจะต่อวันนะฮะณสถานณสถานการณ์ปัจจุบันพอเทศกาลนี่มันก็เพิ่มไปอีกอะนะครับ
อ่าแล้วตอนนี้มันก็มีค่าธรรมเนียมจัดเก็บใหม่ที่จะเริ่มบังคับใช้ใช่ไหม
อ่า นะฮะประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วนะฮะเป็นข้อบัญญัตินะฮะของกรุงเทพมหานครมีผลมีผลนะฮะเดือนตุลาคมปีหน้าแต่ว่าต้องเร่งสร้างความเข้าใจกันหน่อยนะฮะเดี๋ยวจะโกลาหลกัน
ฮะ มาคุยกับ อืม อืมมาคุยกับที่ปรึกษาผู้ว่ากรุงเทพมหานครและผู้บริหารความยั่งยืนของกรุงเทพมหานครนะเอ่อคุณพรพรหมวิกิตเศรษฐ์นะฮะสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณพรพรหมครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับนะครับนะฮะ
สงกรานต์นี่ทั้งกรุงเทพนี่มันเท่าไหร่อะฮะตัวเลขที่ออกมาเนี่ยไอ้ขยะเนี่ยนะฮะมันมันมีตัวเลขจากเอ่อในในแถวเขต
เออ
ครับ
พระนคร ที่บอกร้อยสี่สิบเอ็ดตันแต่ทั้งกรุงเทพนี่มันมหาศาลขนาดไหนฮะ
ครับครับ ครับ ครับ ก็ ก็ได้ข้อมูลที่ทางสำนักสิ่งแวดล้อมรวบรวมมานะครับ จากที่จัดงาน สิบเจ็ด แห่งที่เป็น เอ่อ งาน งานใหญ่นะครับ เช่นสนามหลวง ข้าวสาร สีลมอะไรต่างๆ เนี่ย รวมทั้งหมด สาม วันก็ประมาณ สามร้อย กว่าตันนะครับ ก็ประมาณค่อนข้างเยอะทีเดียวเลยครับ
อืม มากกว่าปีที่แล้วไหม
ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ เอ่อ ก็ประมาณเนี้ยครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่แถวถนนสีลมนะครับ เจ็ดสิบห้า ตันนะครับ แล้วก็มี เอ่อ สนามหลวง สามสิบ กว่าตัน แต่สนามหลวงเนี่ยก็มีการ เอ่อ คัดแยกขยะอย่างจริงจังเลยนะครับ เพราะว่ามันกึ่งๆเป็นงานปิดใช่ไหมครับ มี เอ่อตัวเลขที่รายงานมาชัดเจนว่าเศษอาหารแยกเท่าไหร่
ครับ
เอ่อ ขยะทั่วไป แล้วขยะทั่วไปที่เราแยกเราเอารถเฉพาะนะครับ เอา รถคันเนี้ยไปส่งที่เตาเผาก็คือเป็นขยะที่ไม่ไปบ่อฝังกลบแน่นอน แต่มันจะมีขยะทั่วไปอันเนี้ยไปได้
อืม
แต่ส่วนใหญ่จะเอาเข้าเตาเผาหมดเพื่อที่จะเป็นการเอาไปผลิตไฟฟ้านะครับ ก็สามารถเคลมได้ว่างานเนี้ยก็ค่อนข้าง
อืม
เอ่อ zero waste to landfill หรือว่าไม่ไปบ่อฝังกลบระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็เป็นเอ่อ
อืม
แนวทางที่เราก็พยายามจะทดลองกับอีเวนต์ใหญ่ๆอยู่ครับ
เออเอออันนี้น่าสนใจอยู่นะครับอ่ะนะฮะทีนี้นะครับก็ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นที่เรียบร้อยเนาะคุณนะฮะ
อืม อืมอืม
ครับ
เรื่องเรื่องของเอ่อข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครค่าธรรมเนียมในการบริหารจัดการขยะนะฮะจะมีผลบังคับใช้เดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ถูกไหมฮะคุณมรม
ครับ ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
ครับก็ เอ่อ พอดีก็ราชกิจจาเนี่ยออกปลายเดือนมีนาครับ แล้วก็ให้เวลาที่เรียก grace period หรือเวลาเตรียมตัวเนี่ยครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ซึ่งก็จะรอมาถึง เอ่อ ปลายกันยาหรือต้นตุลาพอดีนะครับ ก็สอดคล้องกับปีงบประมาณที่เราจะเริ่มเก็บค่าธรรมเนียมฉบับใหม่ครับ
อืม
ครับนะฮะทีนี้รายละเอียดอะไรต่างๆเหล่านี้มันต้องมีกระบวนการสร้างความเข้าใจเหมือนกันนะฮะเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยกรุงเทพมหานครก็เริ่มแผนเป็นระยะระยะเรื่องของการรณรงค์การแยกการบริหารจัดการขยะอันนี้มานำไปสู่ค่าธรรมเนียมละเพราะแต่ละปี
ครับ ครับ ครับ
ก็
เนี่ย
แยกเป็นกลุ่มๆใช่ไหมบ้านพักอาศัยร้านอาหารห้าง
อ่าแยกเป็นกลุ่ม
ครับ
สรรพสินค้าตลาดอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
มันมันแยกยังไงครับ
ครับ ได้ครับก็ก็แบ่งเป็นสามกลุ่มนะครับ กลุ่มแรกเราเป็นกลุ่มที่เป็นพวกครัวเรือนนะครับ คือวันหนึ่งคุณมีขยะต่ำกว่า ยี่สิบ ลิตร หรือว่าเอาง่ายๆก็คือ สี่ กิโลกรัมนะครับ ก็จะมีกลุ่มที่สองคือเอ่อยี่สิบ ลิตรถึง หนึ่ง ลูกบาศก์เมตร พวกนี้จะเป็นอ่า เอส เอ็ม อี ห้องแถวร้านอาหารทั่วไปนะครับ แล้วกลุ่มที่สามคือเกิน หนึ่ง ลูกบาศก์เมตรนะครับ คือตลาดห้างอะไรต่างๆเนี่ยเรานับเป็นกลุ่มที่สามกลุ่มที่สองกับกลุ่มที่สามนะครับ
อืม
เราจะเก็บค่าธรรมเนียมที่เรียกว่าเก็บตามปริมาณ ก็คือถ้าคุณขยะเยอะ คุณก็จ่ายเยอะนะครับ เป็นราคาต่อหน่วยนะครับ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยเป็นแรงจูงใจให้แหล่งผลิตขยะเนี่ยเขาอยากจะลดปริมาณให้ให้ได้มากที่สุด เพราะเขาจะได้จ่ายน้อยนะครับ เมื่อก่อนนะครับ
อืมอืม ครับ
ฉบับเดิมเนี่ยหนึ่งหนึ่งลูกบาศก์เมตรนะครับ เราคิด สองพัน บาท แต่ฉบับใหม่นะครับหนึ่งลูกบาศก์เมตรเราคิด แปดพัน เราคูณสี่เท่านะครับแปลว่าถ้าคุณมีสิบลูกบาศก์เมตร เมื่อก่อนคุณจ่ายแค่ สองหมื่น ต่อเดือน ตอนนี้คุณจะจ่าย แปดหมื่น แล้วนะครับ มันก็เป็นแรงจูงใจที่คุณจะต้องลดจากสิบลูกบาศก์เมตรที่คุณเคยผลิตอยู่เนี่ยลดเป็นห้าให้ได้
โอ้โห
หรือลดเป็นสองให้ได้ ก็ต้องมีการคัดแยกขยะอะไรต่างๆนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยต้องยอมรับว่าแหล่งกำเนิดใหญ่ๆเขาทำได้ดี มันมีผู้บริหารหรืออะไรที่เขาสั่งเลยว่าต้องต้องทำ นะครับ แต่มันก็ไม่เคยอิงกับเรื่องค่าธรรมเนียม มันเป็นเรื่องของเอ่อการทำแบบนโยบายสีเขียวอะไรต่างๆ ซึ่งมันดีนะครับ แต่เราก็เลยเชื่อว่าการมีค่าธรรมเนียมหรือกลไกทางเศรษฐศาสตร์ไปกระตุ้นอีกรอบหนึ่งเนี่ยมันจะยิ่งทำให้แหล่งเหล่านี้ลดขยะไปได้อีกนะครับ ก็เลยมองว่าถ้าปริมาณขยะมันจะลดจริงๆนะครับ มันจะลดจากกลุ่มพวกนี้ครับ กลุ่มสองกลุ่มสามนะครับ แล้วกลับมาคือกลุ่ม
อ๋อ
อืม
หนึ่งกลุ่ม
แต่ครัวเรือนเนี่ยดูเหมือนเราจะพยายามเน้นไปเรื่องของการแยกขยะใช่ไหมถ้าท่าน
ครับ
อ่า
อ่าใช่ครับ
แยกขยะเขาจะได้ส่วนลดอะว่าง่ายๆใช่ไหมฮะ
ครับอ่าอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่งกลุ่มหนึ่งเนี่ยเราเราคงไปนับปริมาณขยะของเขาไม่ได้ เพราะว่ามีจำนวนเยอะสองล้านกว่าครัวเรือนถูกไหมครับเราก็ยังคิดเป็นเราทุกคนจ่ายเท่ากัน
ครับ
flat rate เมื่อก่อนคุณจ่ายเดือนละยี่สิบตอนนี้คุณจะจ่ายเดือนละหกสิบบาทแล้วเพิ่มขึ้นสามเท่านะครับแต่
ครับ
ถ้าคุณแยกขยะลงทะเบียนตามที่กทมกำหนด คุณจะสามารถลดหย่อนกลับมายี่สิบบาทได้อ่าอันนี้เป็นการที่เราอยากจะปรับพฤติกรรมของประชาชนนะครับ ว่าให้มันมีเรื่องของการคัดแยกขยะเข้ามาเป็นระบบจริงๆ ไม่ใช่แค่ขอความร่วมมือ คือเราขอความร่วมมือมานานนะครับ เรื่องคัดแยกขยะหน่อยแต่ก็ต้องยอมรับว่าที่ผ่านมามันก็อาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เลยเชื่อว่าไอ้กลไกเศรษฐศาสตร์ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่จะมากระตุ้นการคัดแยกขยะนะครับ
อืม
แต่มันก็จะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะ ถามว่าจะร่วมยังไงก็มีแอปพลิเคชันชื่อ บี เค เค Waste Pay นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ทยอยเริ่มให้ประชาชนเนี่ยลงทะเบียนแล้วนะครับ แต่ในพอที่จะเริ่มจริงๆ
ครับ
คุณก็สามารถมาลงทะเบียนผ่านสำนักงานเขตได้ ตามกลไกเดิมนะครับแต่เราก็อยากให้ประชาชนเนี่ยลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันก็เหมือนจ่ายค่าไฟค่าน้ำอะครับก็กดจากมือถือได้เลยไม่ต้องไปจ่ายที่สำนักงานเขตหรือรอเจ้าหน้าที่มาเก็บตังค์นะครับก็พยายามจะผลักดันตรงนี้อยู่นะครับแล้วก็ถาม
อืม ครับ อืม อืม
อืม
ว่าต้องแยกแยกอะไรบ้างนะครับก็เบสิกก็คือรี
เออแยกยังไงครับ
อ่ารีไซเคิลผมเชื่อว่าคนอ่ะมีการแยกอยู่แล้วส่วนใหญ่นะครับที่ที่อยากจะเข้าร่วมเนี่ยอันนี้เราไปดีลกับพวกภาคเอกชนภาคีที่เขารับซื้อเอ่อขยะอะไรต่างๆคือถ้าคุณขายให้กับเขานะครับเอ่อเขาจะลิงก์ เอ พี ไอ กับทางเราเลยเราจะรู้ว่าบ้านของคุณเนี่ยแยกแยกขยะอ่านี่ก็ถือว่าเป็นตัวที่ confirm ว่าคุณเข้าร่วม ส่วนเศษอาหารเนี่ยเป็นตัวยากที่ทำยังไงให้ประชาชนเขามีส่วนร่วมนโยบายของเราก็คือว่าเดี๋ยวทุกครัวเรือนที่มีการแยกขยะเออลงทะเบียนนะครับเราจะให้ถุงเขียวนะครับแล้วเราจะมีบริการจัดเก็บเศษอาหารแยกประเภทตามวันที่เขตกำหนดเลยนะครับเช่นถ้าผมเอ่อลงทะเบียนอยู่ผมอยู่เขตวัฒนานะครับเขตอาจจะกำหนดว่าจะมาเก็บเศษอาหารวันจันทร์กับวันพฤหัสนะครับผมจะได้ถุงเขียวแล้วผมก็ทิ้งเอ่อตามที่ผมทิ้งขยะปกติครับเราก็จะมีรถมาเก็บอันเนี้ยเราเน้นตรงนี้มากเพราะเราอยากจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนว่าคุณแยกแล้วเราก็จะมีการเก็บแบบแยกประเภทไม่ได้มาเทรวมหรือเอาไปบ่อฝัง
อืม
อืมอืม
กลบเหมือนที่หลายคน
เดี๋ยวเอาไปรวม
อืมอืม
ยังยังยังมีภาพ
กันอีก
เออเออเหมือนอย่างเหมือนอย่างข้อกล่าวหาในอดีตที่ผ่านมาถูกไหมฮะอืมอืม
นั้นอยู่ นะครับ ครับครับใช่ครับท่านผู้ว่าเน้นตรงนี้มาก
แต่เราจะแยกสี่ประเภทใช่ไหมก็คือมีเศษอาหารมีรีไซเคิลมีขยะอันตรายแล้วก็ขยะทั่วๆไป
ครับ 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 ใช่ครับก็ก็สองที่ผมพูดใช่ไหมครับขยะอันตรายก็คิดไม่ไม่ไม่เยอะมากอะครับแต่ก็มีการแยกเรามีการเก็บแยกประเภทอยู่แล้วสามารถเรียกสำนักงานเขตได้หรือว่าบนรถขยะทั่วไปมันจะมีคอกสำหรับขยะอันตรายอันนี้เป็นตามกฎหมายเราก็มีถ้าคุณทิ้งให้เอ่อที่เจ้าหน้าที่เขาแยกจริงๆเพราะอันนี้มันมันเรื่องเรื่องใหญ่นะครับขยะอันตรายนะครับส่วนที่เหลือ
อืมอืม อืม
อืม
ก็คือขยะทั่วไปอันนี้ก็คือประเภทที่สี่นะครับแต่อย่างที่บอกครับตอนเนี้ยผมว่าเราต้องเน้นเรื่องเศษอาหารให้ได้เพราะว่าเศษอาหารเนี่ยมันคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของขยะทั้งหมดถ้าเราแยกเศษอาหารออกไปนะครับมันก็จะเหลือขยะที่มันแห้งมันจัดการง่ายนะครับ
อ๋อเหรอ
อืม
อืม
เลยเลยต้องเน้นจัดระบบ
อืมอืมจริงๆนะฮะผมได้ยินมาเขาเห็นเขาบอกรณรงค์กันเนี่ยเขาจะแยกกันง่ายๆก็คือแห้งกับเปียกนะ
ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมลักษณะแบบนั้น
นี่แหละครับเพราะว่า
ซึ่งซึ่งถ้าเป็นขยะเศษอาหารนี่ก็จัดอยู่ในประเภทขยะเปียกประเภทอะไรอะไรต่างๆเหล่านี้อยู่ขยะเปียกแต่ถ้าเป็นแห้งก็พวกกระดาษพวกเอ่อกระป๋องพวกขวดพลาสติกพวกอะไรพวกนี้แยกออกไปต่างหากอันนี้หลักการง่ายๆอย่างนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับเพราะว่าถ้า อืม
ก็นี่เขาจะให้มีสี่ไงสี่กลุ่มนะ
ใช่ครับ อย่าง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 แรกเลยนะครับแยกเศษอาหารออกไปก่อนที่เหลืออ่ะแยกอันตรายด้วยแล้วกันที่เหลือมันคือแห้งถ้าคุณไม่ได้
อืม
เอ่อสนใจอะไรมากอ่ะคุณให้แห้งมานะครับเจ้าหน้าที่เราก็คงแยกต่ออะไรที่มันมีมีมีมูลค่าเช่นขวดกระป๋องอลูมิเนียมกระดาษแก้วมีการแยก
ก็จะไปแยกต่างหาก อืมอืม ก็เป็นรีไซเคิล
นะครับ อันนี้อันนี้เราไม่ว่าอะไรนะครับ เพราะว่าแล้วพอมันแห้งแล้วเนี่ยมันแยกง่าย มันไม่ปนเปื้อน
อืม
อืม
มันไม่เหม็นนะครับ แต่ถ้าคุณเอ่อสนใจมากกว่านั้น คุณแยกรีไซเคิลออกมาก็ได้นะครับ แต่ไอ้ที่บอกว่าเปียกแห้งเนี่ย
อ๋อ
เราแบบเอา basic ที่สุดเลย เอาคนที่แบบไม่สนใจอะไรมากอะชีวิตเขายุ่งเขาทำงานหนักในกรุงเทพ
ก็ก็ก็แห้งเปียกไป
ไม่มีเวลาแยกขยะหรอก ก็ขอให้แยกเศษอาหารไปที่เหลือโยนโยนมาเหอะ
อืมอืม
ขอให้มันแห้ง เดี๋ยวเราจัดการให้กลไกกลไกของเศรษฐศาสตร์มันทำงานอยู่แล้ว
อืม อืม
อะไรที่มีมูลค่าครับ มันจะถูกดึงออกโดยโดยอัตโนมัตินะครับ
อืม
ก็ไม่ค่อยห่วงเรื่องนี้
อืมเอ๊ะแต่ทีนี้ทีนี้ถ้าจะเข้าไอ้ไอ้แอปพลิเคชันที่ว่าเนี่ยฟังดูเหมือนกับว่าเราต้องถ่ายให้เห็นว่าเราได้ทำจริงแยกขยะจริงใช่ไหมฮะ
นะครับ ครับ ครับก็เอ่อเพื่อที่จะเอ่อได้รับสิทธิ์นะครับ ที่จะจ่าย ยี่สิบ บาท เดี๋ยวเราจะเปิดช่วงสิงหา คือตอนนี้ทยอยลงทะเบียนมาก่อนเข้ามาเป็นสมาชิกก่อนก็ได้ แต่ตั้งแต่สิงหาเป็นต้นไปเนี่ย เราจะมีให้คุณโพสต์ภาพ ถ้าคุณโพสต์ภาพว่าที่บ้านคุณมีถังแยกขยะอะไรต่างๆเนี่ยมันคุณได้รับสิทธิ์แล้ว แล้วหลังจากนั้นอาจจะมีการสุ่มตรวจนะครับ ทุก สามสี่ เดือนอ่ะช่วยโพสต์หน่อยว่าคุณมีการเคยจริงๆเราไม่ได้ต้องการจะจับผิดหรืออะไรนะครับ แต่แค่ต้องการกระตุ้นให้มันเป็นเหมือนการปรับพฤติกรรมครับ
อืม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 
คือคงไม่
ครับ
แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกเดือนต้องถ่ายส่งมาให้ไม่จำเป็นนะ
โอ้ต้องมาจับผิดอะไร อ๋อไม่ไม่ครับไม่ครับ
<laughs>
เป็น สามสี่ เดือนแล้วอย่างที่บอกครับ เป็นการเรื่องของเอ่อพฤติกรรมมากกว่าว่าโหเดี๋ยวเราจะตั้งใจจับผิดคนนี้นะแล้วเดี๋ยวเราจะไปยกเลิกสิทธิ์ของคุณมันไม่ใช่ครับ มันก็ต้องมีความเชื่อมั่นในระบบระดับหนึ่ง
อืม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 
นะครับแต่แต่ก็คือสำหรับประชาชนทั่วไปเนี่ยเราเราพยายามจะใช้ตรงนี้
อืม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 
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราจะมีการแจกถุงเขียวนะครับ
ครับ
แล้วถ้าเราเริ่มเห็นว่าแล้วเราก็จะมีการไปเก็บขยะใช่ไหมครับเราเริ่มเห็นว่าบ้านที่ลงทะเบียนเนี่ยเขาไม่ทิ้งถุงเขียวเลย หรือเขายังทิ้งขยะที่ปนเปื้อน อันนี้เราก็รู้แล้วเป็นสัญญาณว่าบ้านเนี่ยเข้ารวมแบบเราไม่ให้ความร่วมมือ อันนี้ก็มีการเอ่อทำเรื่องของการถอนสิทธิ์ได้นะครับ เราก็จะมีกลไกตรงนี้อยู่
อืม
อ๋อมีกลไกอยู่
เอ๊ะผม
นะครับ
ครับ
ผมผมอ่านเอ่อตามข้อมูลเนี่ยนะเขาบอกว่าปัจปัจจุบันเนี่ยไอไอโรงศูนย์ขยะของเรามันมีสามที่ใช่ไหมที่อ่อนนุชก็ประมาณสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์หนองแขมสามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ ครับ
สายไหมสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะ
ครับ ครับ ครับ
เอ่อจากปริมาณต่อวันในราวๆเก้าพันตันใช่ไหมฮะท
อืม
ใช่ครับ
ีนี้เห็นบอกว่าค่าใช้จ่ายบริการบริหารจัดการไอ้พวกขยะทั้งหลายเนี่ยปีนึงนี่เจ็ดพันกว่าล้านเลยนะ
ใช่ครับ ครับ ครับครับใช่
เจ็ดพันหกร้อยสามสิบล้านเลย
ใช่ ใช่ครับ ก็จริงๆตัวเลขง่ายๆคือหนึ่งตันนะครับ มันประมาณ สองพันสามร้อย บาทนะครับ ก็เอา หนึ่งพัน เนี่ย เอ่อ สองพันสามร้อย บาทคูณกับ เก้าพัน นะครับ แล้วก็คูณกับ สามร้อยหกสิบห้า ทั้งปีเนี่ยมันก็จะออกมาประมาณ เจ็ด เจ็ด เจ็ดพัน บาทนะครับ เอ่อ เจ็ดพันล้านนะครับ
อ๋อ
ถ้าเรา
แต่
โอ้โห
สามารถลดได้อย่างน้อย
แต่ค่าธรรมเนียมนี่จัดเก็บได้แค่ห้าร้อยสามสิบล้าน
เออ
ครับ
ศูนย์จุดเท่าไหร่ถูกไหมฮะ
ใช่อ่ะ ก็ก็ก็แปลว่ารายจ่ายกทมครับ เจ็ดพัน แต่รายได้อะห้าร้อยนะครับ ก็เอ่ออุดหนุนอยู่ประมาณ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ การที่เราจะมีค่าธรรมเนียมเก็บขยะเพิ่มขึ้นสูงขึ้นเนี่ย ก็จากห้าร้อยมาจะที่เรา forecast ไว้นะครับ ก็พัน พันกว่าบาท แต่ผมคิดว่าไอ้นั่นนี่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่ก็คือว่าถ้าเราสามารถทำให้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนตัวเล็กๆ
อืมอืม
หรือว่าห้างใหญ่ๆ มีการคัดแยกขยะนะครับ ไอ้ เก้าพัน ตันต่อวันเนี่ยมันจะลดลงเป็น แปดพันห้าร้อย
อืม
เป็น แปดพัน ซึ่งไอ้ค่าใช้จ่ายที่สูงๆ เจ็ดพัน กว่าล้านเนี่ยมันก็จะลดลง
มันก็จะลดลง
มันก็จะลดลงตามไปด้วย
ผมว่าอันเนี้ยสำคัญมากกว่า คือผมเราเราโฟกัสไอ้ที่ค่าใช้จ่ายที่มันลดลงมากกว่ารายได้ที่เพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยคือตัวที่มันจะช่วยได้จริงๆนะครับเพราะว่า
อืม แล้วถ้ามันสามารถแยกได้อย่างที่ที่เราคิดเนี่ยมันก็บางส่วนมันก็เอาไปไปสร้างมูลค่าได้ถูกไหม
ครับ
อืม
เอาไปทำปุ๋ยทำอะไรต่างๆเนาะอืม
ใช่ใช่ครับ ครับ แล้วเราอยากให้มูลค่าเนี่ย
ไอ้พวกรายได้จากตรงนี้เยอะไหมฮะ
คือเราอยากให้มูลค่ารายได้เนี่ยไปอยู่ที่ประชาชน เขาแยกเขาได้รายได้เอง เขาเอารีไซเคิลไปขายคือไม่ต้องมาตกที่กทมมาขาย
อืม อืม
คือเราไม่ได้มีโมเดลนี้ เราแค่ต้องการขยะที่ไม่มีใครต้องการนะครับ เป็นขยะทั่วไป ขยะสุดท้าย เดี๋ยวเราเอาไปจัดการให้อย่างถูกวิธี
อืม
แต่อะไรที่ไม่ใช่ขยะอะไรที่มันยังเป็นทรัพยากรอยู่
ส่วนขยะที่มันเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจคุณไปดำเนินการเลยประสานเอกชนเลย
อ่ะ อ่ะ ที่ ที่ ที่เรียกว่ายังเป็นทรัพยากรได้อยู่ จะรีไซเคิล หรือเดี๋ยวนี้มันก็มีคนมารับซื้อเศษอาหารนะครับ เกษตรกรเขาพร้อมมาซื้อตลาดสด ซื้ออะไรเพื่อเอาไปเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นมูลค่าเพิ่ม
อืม
เป็น เป็น เอ่อ เศรษฐกิจหมุนเวียนเหมือนกัน อันนี้เราอยากให้ไปตกอยู่ที่แหล่งกำเนิด
อืมอืม
ไม่ ไม่ต้องมาที่ท้องถิ่น <laughs> เราจัดการในสิ่งที่ไม่มีใครต้องการครับ
อืม
อืมโอ้อันนี้น่าสนใจทีเดียว
อืมอืม อืม
นะฮะโอ้แต่ละปีนี่นะฮะค่าจัดการขยะนี่เจ็ดพันล้านนี่สร้างตึกได้เลยนะฮะปีละตึกปีละตึกเลยนะถูกไหมคุณบรรลม
ก็การศึกษาก็
นะฮะ
สามพัน ล้านครับ แล้วก็สาธารณสุขก็เกือบ สี่พัน ล้าน สองอันบวกกันนี่ยังไม่เท่าการจัดการขยะเลยครับ แล้วทำไมเราต้องมาลงทุนกับการจัดการขยะมากขนาดนี้ แทนที่เราจะไปลงทุนกับเรื่อง
ประเทศอื่นเขาขนาดนี้ไหม
อนาคต
เออเขาขนาดนี้ไหมเมืองใหญ่ๆเนี่ย big city เนี่ยอย่างกรุงเทพมหานครมันขนาดนี้ไหมปีละเจ็ดแปดพันล้านนี่ค่าจัดการขยะ
คือผมว่าเขาก็ก็มีเอ่อรายจ่ายที่สูงนะครับ แต่ผมว่าเขาก็มีค่าเก็บขยะที่ค่อนข้างแพงนะครับ ก็เอ่อสัดส่วนที่ประชาชนร่วมจ่ายกับกับรัฐเนี่ยก็สูงของเราเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าถ้าประชาชนจ่ายแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วรัฐยังสนับสนุนอยู่ เก้าสิบสาม เนี่ยมันอาจจะเยอะไปหน่อยนะครับ เรื่องของ
อืม
เอ่อไอ้ความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับประชาชนมันน้อย แล้วก็ยังต้องยอมรับนะครับว่ากฎหมายก็ยังเขียนนะครับ กฎหมายใหญ่ยังเขียนอยู่ว่า เอ่อเขาเรียกบทบาทในการจัดการขยะเนี่ยมันยังเป็นของท้องถิ่นของรัฐอยู่ แต่
อืม
กฎหมายของหลายๆประเทศเขาเขียนว่าการบริหารจัดการขยะคือความร่วมมือระหว่างรัฐกับประชาชนนะครับ
อืม
เหมือนเหมือนให้ประชาชนมีส่วนในการจัดการด้วย
ครับ ได้
ถึงเวลาซ่า ดื่ม Ready Sparkling กลิ่น Rose Cherry
และ citrus fruity สดชื่น Fresh ยาว
Ready Sparkling
พลังสวยซ่า Ready ถึง Lady